ฮัลโหล ทำไมยังไม่นอนกันล่ะครับ คนที่จะเป็น แค่ที่รัก กลับแล้วเหรอครับ ได้แล้วค่ะ กลับครับกลับพรุ่งนี้นะครับ คุณ ZN Pern ต่อมาครับ รอพี่ไลฟ์ไง เจอกันก่อนนอนวันนี้ฝันดีแน่เลย คุณกระสาคิ้วหนา มาดูพี่ยูโรไลฟ์ค่ะ รอลงเรือกันพรุ่งนี้นะครับ ไม่ใช่วันนี้นะครับ เก็บแรงไว้ด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
นวดเหรอ นวดเหรอ
เราไปสองถ้ำมาก็เกิดอาการล้านิดหน่อยครับ
เอาใส่หลังเอาใส่หลัง
Auto-Tune
ร้องว่าอะไรนะร้องว่าอะไรนะเดี๋ยวนะร้องว่าอะไรนะเอาเพลง
Is your boy TJ right here?
อ่ะมา อยากให้เธอไปคุย อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อนเจอจะทำอะไรก็ไปเจอกับเขาโอ้เย่โอ้เย่โอ้โอ้เย่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Live Instagram ของยูโร เย่เย่ โอ้ยพอแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
อ่ะ
อะไรอยากให้อะไรนะ
อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะมันไม่มี
อ่า
อยากให้มากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า เป็นให้เธอได้นะเพราะฉันนั้นเป็นได้ทุกอย่างก็เพื่อจะเป็นเป็นสิ่งที่เราไป ปวดหลังเลย โอ้ คันหลังเลยอะ Auto-Tune ครับผม
Auto-Tune
ใครเขาไม่ไหว เพราะเลยอะเอ้า เพราะเลยเหรอเดี๋ยววันหลังผมร้องเพลงผมจะเอาอันนี้ไปด้วย ลุกยัว แจ็คโซ วอง ก็เป็น
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
สักเพลงสักเพลง
ไม่ค่อยนึกเพลงก่อน
เอาเพลงผมจะเอาเพลงละครผม
one two
เหมือนน้ำร้องว่าไงนะ
three อ้าวเพลงละครคุณ
ใช่ใช่คิดแต่ไม่ถึงอ่ะ ท่อนฮุกมันอ่ะว่าความโอเคมา
one two ไป
ว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป มีการเน้นด้วย
เอามันต้องลากยาวไง
ส่งไปไม่ถึงจะเลยอย่างที่วันนั้น วันที่เรารักกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้งจำได้ไหม วันที่เราจะรักกันจะยังอภัยฉันอยู่ทุกครั้งเอาเพลงยิ้มเพลงยิ้ม <coughs> ยิ้มให้คนทั้งโลกมา <coughs> ต้องข้างหน้าเหรอ
เพลงยิ้มต้องข้างหน้า
เบาๆนะเบาๆนะ เบาๆนะ
ไป
ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องไห้กับตัวเองข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน <coughs> เอาฝั่งนี้ดีกว่า หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นว่าฉัน มีคนมา สนุกใหญ่เลยฮะ โอ้ พี่ มันแทงหัวใจผมเมื่อกี้
โดนใครหรือเปล่า
มัน ฮะ
โดนใครหรือเปล่า
โดนแฟนๆทุกคนเลยครับนี่
หวานเจี๊ยบ
เอาเรื่อง เพลงเศร้ายังเพลงเศร้าร้องไงให้ตลกเล่นอะไรกัน <laughs> Auto-Tune หัวหยางเพลงเศร้านี่สวัสดีทุกคน <laughs> ลูกคอพันชั้น ขอเพลงมาได้นะครับ สนุกไหมสนุกครับ เสียงเป็นไร <laughs> เสียงขนาดไม่ได้สั่นเสียงยังสั่นแล้วเลยตอนนี้
มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย
สวัสดีจ้าถ่ายทอดสดร้องเพลง
อยู่กระจัดกระจายไปทุก
Auto-Tune
แห่งหน
โอเคผู้ใหญ่มากันแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ ไม่รำชุดมีแค่4ชุด
ชุดมีสี่ชุดแค่นั้น โอ้ยรำไม่ได้ก็คงไปเฟอร์แบบ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ